คุณยังไม่นอนหรือ ดีแล้ว มาฟังเรื่องผีที่ผมจะเล่าให้ฟังนี่ดีกว่า เรื่องของศาลาร้างท้ายวัดเก่า คุณเคยได้ยินเรื่องแม่ชีที่ตายอย่างทรมานในศาลาร้างนั่นไหม ไม่มีใครรู้ว่าท่านชื่ออะไร รู้แต่ว่าก่อนตายท่านถูกกล่าวหาว่าทำผิดศีลอย่างร้ายแรง ถูกทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ จนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย คืนนั้นเป็นคืนฝนตกหนัก ผมหลงทางเข้าไปในวัดเก่า ศาลาร้างนั่นเย็นเยือก เหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา เสียงสวดมนต์แว่วมา แผ่วเบา แต่กลับชัดเจนในความเงียบ คุณรู้ไหม กลิ่นธูปกลิ่นธูปเก่าๆลอยอบอวล ทั้งที่ไม่มีใครจุด แล้วผมก็เห็น เงาตะคุ่มคุ่มรูปร่างคล้ายคน แต่สูงผิดปกติ ผ้าคลุมสีขาวซีด ปลิวไสวในความมืด บาป บาปหนา เสียงประสิบนั้นเย็นยะเยือกแทรกเข้าไปในกระดูก ผมอยากวิ่งหนี แต่ขากลับแข็งทื่อ ทันใดนั้น เงาตะคุ่มก็พุ่งเข้ามาเร็วมาก ผมเห็นใบหน้า ใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาที่ผม เจ้า เจ้าก็เหมือนกัน เสียงนั้นแหบแห้ง เหมือนเสียงกระดูกเสียดสีกัน ผมกรีดร้องสลบไป ตื่นมาอีกทีก็อยู่หน้าศาลาร้าง แสงแดดยามเช้าสาดส่อง แต่ความรู้สึกเย็นเยือกยังคงอยู่ ชาวบ้านบอกว่าทุกคืนวันพระจะมีคนเห็นเงาแม่ชี เดินวนเวียนอยู่รอบศาลา ร้องไห้คร่ำครวญถึงความอายุติธรรม แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือรอยไหม้บนพื้นศาลา รอยไหม้ที่ปรากฏขึ้นเป็นรูปใบหน้าของผม คุณว่าทำไมกัน แล้วคืนนี้คุณจะฝันถึงอะไร เตรียมตัวไว้ให้ดี เพราะบางทีเรื่องราวอาจเพิ่งเริ่มต้นเท่า